ชีวิตที่บ้านเกิดของสาวเวียงนฤมลค่ะ ครูสลาปั้นดินสู่ดาวจริงๆค่ะ ครูสลาคุณวุฒิน้องใหม่ไต่ดาว2จากเวทีฝันสู่เวทีจริง โดยรวมเอาศิลปินหน้าใหม่จากภาคอีสานถึง 6 คนมาออกอัลบั้มเดียวกันค่ะ คนละ 2 เพลง ซึ่งแต่ละเพลงนั้นก็มีดีกรีเป็นแชมป์กันมา ซึ่งน้องใหม่ทั้ง 6 คนนั้นก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสาวเวียงนฤมลค่ะ ถ้าถามหาสาวหมอลำที่เป็นของจริงยุคใหม่ คนฟังต่างเทใจให้กับศิษย์เอกของราชินีหมอลำ คุณแม่ชวีวันดำเนินคนนี้ เวียงนฤมลขอถ่ายทอดเพลงลำอย่างเพลงฮักบ่ได้แต่ลืมอ้ายบ่ลง 22 ปีที่ห่างหายไปสำหรับทำนองหมอลำที่เป็นตำนานและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆหมอลำตั้งแต่ปี 2542 โดยวันนี้สาวเวียงนฤมลและแกมมี่โกขอร่วมสืบสานทำนองที่หลายคนคุ้นเคยแต่ไม่ค่อยมีใครหยิบยกมาทำทำนองใหม่ ถือได้ว่าเป็นการทดสอบวิชาหมอลำที่ยากมากๆเลยล่ะค่ะ และในครั้งนี้นะคะเราไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านมาชมชีวิตบ้านของเขาสำหรับสาวเวียงนฤมลซึ่งครูสลาเองเนี่ยปั้นจากดินสู่ดาวเลยจริงๆ จากคนที่ไม่ค่อยมีในวันนี้กลายมาเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้แฟนคลับรู้จักกันอย่างมากมายค่ะ ในบทเพลงที่นำมาประยุกต์ใช้ก็เป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดโดยคุณแม่บานเย็นรากแก่น ราชินีหมอลำผู้ขับร้องตำนานเพลงงิ้วต้องต้อนที่โด่งดังมา 22 ปีที่แล้ว ถือได้ว่าเป็นการเข้าทดสอบวิชาหมอลำในทำนองนี้ รอฟังกันได้เลยค่ะ อีกไม่นานนี้ได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนค่ะ